BMW X8 ปี 2026 เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว และนี่คือ SUV คูเป้ที่หรูหรา และทรงพลังที่สุดของค่าย BMW รุ่นใหม่ ที่ถูกวางตำแหน่งเหนือ X7 โดยผสมผสานความอเนกประสงค์ของ SUV ขนาดใหญ่ เข้ากับเส้นสายสปอร์ตสไตล์คูเป้และสมรรถนะที่ใกล้เคียงรถสปอร์ตเต็มขั้น เรียกได้ว่าถูกออกแบบมาเพื่อท้าชนกับคู่แข่งระดับไฮเอนด์พร้อมประกาศให้เห็นชัดว่า BMW ตั้งใจจะครองตลาดนี้อย่างแท้จริง การออกแบบภายนอก X8 ปี 2026 เรียกความสนใจได้ตั้งแต่แรกเห็นดีไซน์ยังคงเป็นเอกลักษณ์ BMW แต่ถูกตีความใหม่ ให้ล้ำสมัยกระจังหน้าไต่คู หน้าถูกปรับให้มีมิติเด่นชัดประกบด้วยไฟหน้าเลเซอร์เลดแบบบางเฉียบฝากระโปรงหน้ามีเส้นสายเฉียบคมซุ้มล้อบึกบึน และฐานล้อกว้างที่สะท้อนถึงพลังงานเต็มเปี่ยมมุมมองด้านข้างโดดเด่น ด้วยเส้นหลังคาทรงคูเป้ที่ลาดเอียงหน้าต่างไร้กรอบและเส้นคมที่เพิ่มความสปอร์ตส่วนท้ายออกแบบ ให้ดุดันด้วยไฟท้ายเลดแบบเรียวยาวที่พาดเต็มความกว้างกันชนหลัง พร้อมดิฟฟิวเซอร์ และท่อไอเสียสีท่อเสริมด้วยล้ออัลลอยขนาด 21-23 นิ้ว ที่ช่วยให้ X8 มีบุคลิกเหนือใครบนท้องถนน ห้องโดยสารภายในก็ยกระดับความหรูหราไปอีกขั้น ใช้วัสดุพร นีเมียมทั้งหนังเมริโนไม้แท้คริสตัลและคาร์บอนไฟเบอร์ตามรุ่นที่เลือกจุดศูนย์กลางคือจอโค้งแบบใหม่ ที่รวมหน้าจออินโฟเทนเมนต์ 14.9 นิ้ว พร้อมระบบไอเรล9ล่าสุดเข้ากับจอมาตรวัดดิจิทัล 12.3 นิ้วระบบใช้งานลื่นไหลปรับแต่งได้หลากหลายรองรับการสั่งงานด้วยท่าทางและเสียงรวมถึงการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบครบถ้วนไฟ Ambient Light ที่ปรับได้หลายร้อยสีสร้าง บรรยากาศได้ตามใจและหลังคากระจกพาโนรามา พร้อมลวดลายเลด ช่วยเพิ่มความหรูหราตอนกลางคืน เบาะนั่งคู่หน้ามีฟังก์ชันเต็มรูปแบบทั้งอุ่นเย็นและนวดส่วนผู้โดยสาร หาระด้านหลังได้สัมผัสเบาะสไตล์ Executive ปรับเอนได้ พร้อมจอความบันเทิงส่วนตัวแม้หลังคาจะเป็นทรงคูเป้แต่ BMW ก็ออกแบบ ให้มีพื้นที่ศีรษะ และขาที่กว้างขวางรวมถึงพื้นที่เก็บสัมภาระที่ใหญ่ ใช้งานได้จริงระบบเสียงรอบทิศทางจาก Bowers Wilkins ก็ยกระดับประสบการณ์ฟังเพลง ให้สมบูรณ์แบบ ด้านขุมพลัง X8 ปี 2026 มาพร้อมตัวเลือกหลากหลายเริ่มจากเครื่องยนต์ 6 สูบเรียงเทอร์โบจับคู่กับระบบไฮบริดอ่อนกำลังราว 380 แรงม้าถนน ถัดมาเป็นเครื่องยนต์ V8 Twin Turbo รีดกำลังกว่า 530 แรงม้าสำหรับสายแรงเต็มขั้นรุ่น X8M จัดเต็ม ด้วยเครื่อง V8 เสริมระบบไฮบริดกำลังสูงสุดกว่า 750 แรงม้าทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพียง 3.5 วินาทีท้าชนกับซูเปอร์ SUV ชั้นนำได้อย่างสมศักดิ์ศรีทุกรุ่นจับคู่เกียร์อัตโนมัติ 8 สปีด และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ xDrive มั่นใจได้ทั้งพลัง และการยึดเกาะถนน ประสบการณ์การขับขี่ผสมผสานระหว่างความนุ่มนวลและความคล่องตัวระบบช่วงล่างปรับอัตโนมัติบังคับเลี้ยวล้อหลัง และระบบกันโคลงแบบ Active ฟอร์ทำให้ X8 แม้จะมีขนาดใหญ่ แต่ก็ขับได้อย่างแม่นยำไม่ต่างจาก SUV ขนาดเล็ก ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น Ultimate Driving Machine ของ BMW อย่างชัดเจนระบบช่วงล่างถุงลมเสริมความสบาย และโหมดการขับขี่หลายแบบช่วยให้ผู้ขับปรับบุคลิกของรถได้ตามอารมณ์ ด้านเทคโนโลยีและความปลอดภัย ก็ล้ำสมัย ไม่แพ้กัน X8 มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ล่าสุด เช่น Adaptive Cruise Control ระบบช่วยประคองรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนจุดอับสายตาระบบหลีกเลี่ยงการชน และโหมดขับขี่กึ่งอัตโนมัติบนทางด่วนกล้องรอบคัน 360 องศาระบบจอดรถอัตโนมัติและการสั่ง หานอจอดรถผ่านสมาร์ทโฟน ราคาจำหน่ายเริ่มต้นราว 100,000 ดอลลาร์สหรัฐ สำหรับรุ่นเครื่อง 6 สูบขยับไปที่ประมาณ 125,000 ดอลลาร์สำหรับรุ่น V8 และทะลุ 160,000 ดอลลาร์สำหรับรุ่น X8M ที่จัดเต็มสมรรถนะสูงสุด ถือเป็น SUV ที่รวมทั้งดีไซน์ ล้ำความหรูหรา เทคโนโลยีล้ำสมัย และพละกำลังระดับซูเปอร์คาร์ในคันเดียว BMW X8 ปี 2026 ไม่ใช่แค่รถยนต์ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความหรูหรา และความทันสมัย ที่ผสมผสานความอเนกประสงค์ของ SUV เข้ากับเสน่ห์สปอร์ตของคูเป้ และสมรรถนะที่ตื่นเต้นทุกครั้งที่เหยียบคันเร่งหากคุณชื่นชอบรายละเอียด ของ BMW X8 รุ่นนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน และอยู่กับเราต่อไปเพื่อชมรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ ที่น่าสนใจขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ ในคลิปถัดไปครับ